สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ มาลองสำรวจกัน เป็นการผสมผสานที่เอ่อฟังดูอาจจะแปลกนิดหน่อยนะคะ คือเอาวิชาประวัติศาสตร์ มาเจอกับวิทยาการคำนวณหรือว่า coding ที่เราคุ้นๆกันนี้แหละค่ะ ลองนึกภาพเรียนเรื่องกรุงรัตนโกสินทร์แต่ใช้การเขียนโค้ดดูสิคะ ค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลของที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือ เอกสารวิเคราะห์การสอนค่ะ เป็นของคุณครูพัชทาโรจนศิรี จากโรงเรียนบ้านห้วงกระจะ ท่านได้ลองออกแบบกิจกรรม สอนประวัติศาสตร์ โดยเอาแนวคิด coding มาปรับใช้ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาลองแกะรอยดูค่ะ ว่าความพยายามนี้มันเป็นยังไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจหรือมีจุดไหนที่เป็นข้อสังเกตสำคัญสำคัญ จากการวิเคราะห์นี้บ้าง ลองมาดูกันนะคะ
ครับ ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะครับ คือนำสองวิชาที่ดูเหมือนจะต่างกันมาก ๆ เลย ประวัติศาสตร์กับ coding เนี่ย แล้วก็เอามารวมกันผ่านกิจกรรมที่เป็นเกมด้วย ซึ่งก็มีหลายประเด็นเลยครับ ที่น่าพิจารณา
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมก่อนนะคะว่า ในห้องเรียนวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง จากเอกสารวิเคราะห์เนี่ย เราเห็นว่าคุณครูพัชทาใช้ Game Based Learning นะคะ คือเรียนผ่านเกมเป็นหลัก แล้วก็พยายามเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ช่วงเอ่อการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เข้ากับ Unplugged Coding คือการเขียนโค้ดแบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ ตรงนี้น่าสนใจมากนะคะ
ใช่ครับ Unplugged Coding
ใช่ค่ะ ใช้บัตรคำสั่งที่เป็นลูกศร ให้นักเรียนวางแผน พาลูกศรในเกมกระดาน ไปให้ถึงเป้าหมายก็คือวัดพระแก้ว
ครับ ผมว่าจุดเด่นแรกเลยนะ คือความคิดสร้างสรรค์ในการบูรณาการเนี่ยแหละครับ แล้วก็การเลือกใช้ Unplugged Coding เนี่ยทำให้มันเข้าถึงง่ายมาก ๆ เลยครับ คือนักเรียนทุกคนไม่ว่าจะมีคอมหรือไม่มี ก็เรียนรู้หลักการพื้นฐานของการคิดเชิงคำนวณ หรืออัลกอริทึมได้ ผ่านการคำสั่งง่าย ๆ นี่เองครับ
ฟังดูเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกผลการวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าว่า พอทำจริงแล้วเนี่ย มันตรงกับแผนการสอนที่คุณครูตั้งใจไว้แค่ไหน เราจะลองใช้กรอบ เค พี เอ มองนะคะ K ก็คือ knowledge ความรู้ P คือ process skills ทักษะกระบวนการ แล้วก็ A คือ attitude เจตคติ เริ่มที่ตัว K ก่อนเลยค่ะ ความรู้ ผลวิเคราะห์บอกว่าตรงนี้เป๊ะมาก สอดคล้องสูง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ ถ้าดูรายละเอียดในแผนเนี่ย เขาจะเน้นความรู้เรื่องการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์สมัยรหนึ่งนะครับ ปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ความสำคัญของวัดพระแก้ว แล้วก็เรื่องการค้าขายยุคนั้น ซึ่งพอไปดูในวิดีโอการสอนก็เห็นชัดเลยว่า ครูพูดถึงการสถาปนากรุงรหนึ่ง มีถามตอบกัน นักเรียนก็ตอบได้นะ เชื่อมโยงกับเรื่องสนามหลวง แม่น้ำเจ้าพระยาได้ ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญ
อือหือ
แล้วที่สำคัญคือ เป้าหมายของเกมที่ต้องไปวัดพระแก้วเนี่ย ก็ตรงกับเนื้อหาพอดีเลย ถือว่าด้านความรู้ประวัติศาสตร์นี่ผ่านเลยครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะสำหรับ K ทีนี้ขยับมาที่ A หน่อย attitude หรือเจตคติ ตรงนี้ก็ยังดีอยู่นะคะ คะแนนสอดคล้องสูง แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนว่าเป้าหมายในแผนที่อยากให้กิจกรรมมันสนุก ไม่ซับซ้อนไป แล้วก็ให้นักเรียนเห็นความเชื่อมโยงเรื่องลำดับขั้นตอนระหว่างโค้ดกับประวัติศาสตร์เนี่ย เหมือนจะทำได้ดีในแง่บรรยากาศนะคะ
ใช่ครับ บรรยากาศในห้องเรียนจากวิดีโอนี้คือ ดูมีชีวิตชีวามากเลย นักเรียนดูกระตือรือร้น สนุกสนานกัน มีเสียงเฮ เสียงเย่เวลาทำได้
ค่ะ
การทำงานเป็นกลุ่มก็ดูดีครับ ส่งเสริมทัศนคติที่ดีต่อการร่วมมือกัน แต่ว่าเอ่อการเชื่อมโยงแนวคิดเรื่องลำดับขั้นตอนตอนท้ายๆเนี่ย อาจจะยังวัดผลจากภาพและเสียงได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ว่าจริง ๆ แล้วนักเรียนเข้าใจลึกซึ้งแค่ไหน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ากิจกรรมมันดึงดูดความสนใจ สร้างการมีส่วนร่วมได้ดีมาก
ฟังดูเหมือนทุกอย่างไปได้สวยเลยนะคะ ความรู้ก็ได้ เจตคติก็ดี กิจกรรมก็สนุก แต่พอมาถึงตัว P process skills ทักษะกระบวนการ กลับมีประเด็นที่น่าสนใจ คะแนนอยู่ระดับปานกลางถึงสูงประมาณ เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ไม่ได้แย่นะคะ แต่ไอจุดที่ไม่เต็มร้อยนี่แหละค่ะ เหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญเลย
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือแผนการสอนเนี่ยเขาเน้นให้นักเรียนเข้าใจแนวคิดเรื่องอัลกอริทึมหรือว่าลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนในการแก้ปัญหา ผ่านการวางบัตรคำสั่ง ลูกศรไปวัดพระแก้ว ซึ่งนักเรียนก็ได้ลงมือทำเป็นกลุ่มนะ แต่ปัญหาที่การวิเคราะห์ชี้ชัดเลยก็คือ ความสับสนในคำสั่งครับ คือคุณครูให้เป้าหมายกิจกรรมที่มันมันขัดแย้งกันเอง มีทั้งบอกว่าให้พาลูกศรไปวัดพระแก้วให้ช้าที่สุด สลับกับไปให้ถึงไวที่สุด แล้วตอนท้ายก็มาย้ำว่าเป็นช้าที่สุด
อ้าวเหรอคะ อันนี้น่าแปลกใจนะคะ คือโจทย์ไม่เคลียร์เหรอคะ แล้วความสับสนในโจทย์แค่นี้มันส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้อัลกอริทึมมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ส่งผลมากเลยครับ เพราะอัลกอริทึมเนี่ยมันคือเรื่องของตรรกะ เป้าหมายต้องชัดเจน เพราะโจทย์มันไม่เคลียร์มาว่าตกลงจะเอาเร็วที่สุด คือเน้นประสิทธิภาพ ใช้คำสั่งน้อยสุด หรือจะเอาช้าที่สุด คือเน้นความซับซ้อน ใช้คำสั่งเยอะสุด นักเรียนก็ไม่รู้จะวางแผนคิดยังไง มันกระทบการฝึกคิดเชิงตรรกะโดยตรงเลยครับ แทนที่จะได้ฝึกแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ มันอาจจะกลายเป็นแค่ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ แบบ ไม่มีทิศทาง ซึ่งมันต่างกับการสอนอัลกอริทึมพื้นฐานทั่วไป ที่มักจะเริ่มจากการหาทางที่มีประสิทธิภาพหรือสั้นที่สุดก่อน เพื่อให้เข้าใจพื้นฐานที่มั่นคงอะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจเลย เหมือนจะสอนขับรถ แต่ไม่บอกว่าจะให้ขับไปถึงให้เร็วที่สุด หรือจะให้ขับอ้อมเล่นให้นานที่สุด นักเรียนก็คงงงนะคะ นี่เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะลองบูรณาการวิชาต่างๆ เนี่ย ความสร้างสรรค์มันดี แต่ความชัดเจนของเป้าหมายในการฝึกทักษะก็สำคัญมากๆเลย
ถูกต้องเลยครับ ความชัดเจนนี่คือหัวใจเลย
ทีนี้มีอีกมุมที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือการวิเคราะห์ความสอดคล้องกับแนวคิด problem based learning หรือ พี บี แอล ผลวิเคราะห์บอกว่าอยู่ระดับปานกลางถึงค่อนข้างดี มันเชื่อมโยงกับเรื่องโจทย์ไม่ชัดเจนเมื่อกี้ยังไงบ้างคะ
มันเชื่อมกันแบบน่าสนใจครับ คือถ้ามองแค่ผิวเผินนะ การสอนนี่ก็มีส่วนคล้าย พี บี แอล อยู่หลายอย่าง เช่น มีปัญหาให้แก้คือเดินทางไปวัดพระแก้ว นักเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ได้วางแผนการ์ดเอง มีการทำงานร่วมกัน แล้วก็มีการบูรณาการความรู้เดิม คือประวัติศาสตร์
ค่ะ
แต่ปกติแล้ว พี บี แอล เนี่ยปัญหามันจะซับซ้อนกว่านี้ เปิดกว้างกว่านี้หน่อย แต่จุดพลิกมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าถ้าสมมติว่าโจทย์ที่ครูตั้งใจจริง ๆ คือ ไปให้ช้าที่สุด อันนี้มันกลับกลายเป็นการเพิ่มความซับซ้อน ความท้าทายให้ปัญหานี้ขึ้นมามากเลยนะครับ
อ๋อ ยังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่หาทางตรงๆไปให้ถึงแล้วไงครับ แต่ต้องคิดว่าจะเดินวนยังไง ใช้คำสั่งเยอะๆ โดยที่ยังไปถึงเป้าหมายได้ มันกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบมากๆเลย ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้จริง ๆ นะครับ กิจกรรมนี้จะยิ่งเข้าใกล้ความเป็น พี บี แอล มากขึ้นไปอีกครับ
โอ้โห มุมนี้ทำให้เห็นภาพต่างไปเลยนะคะ แค่เปลี่ยนเป้าหมายเป็นช้าที่สุด ก็ทำให้โจทย์ธรรมดาธรรมดาดูท้าทายความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาทันที แต่มันก็ยิ่งย้ำว่าความชัดเจนตั้งแต่แรกสำคัญมากจริง ๆ เพราะถ้าครูตั้งใจให้ช้าที่สุด แต่สื่อสารไม่เคลียร์ นักเรียนก็อาจจะพลาดโอกาสฝึกคิดแบบนี้ไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นดาบสองคมของความไม่ชัดเจนจริง
แล้วจากการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ค่ะ มีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้การสอนแบบนี้ดีขึ้นไปอีกคะ
ๆ ครับ หลักๆ ก็มี สาม ประเด็นครับที่ได้จากการวิเคราะห์ ข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยคือ ความชัดเจนของคำสั่งและเป้าหมาย อย่างที่คุยกันไปครับ ต้องชัดเจน คงเส้นคงวาตั้งแต่ต้น ว่าจะเอาเร็วที่สุด หรือช้าที่สุด แล้วก็สื่อสารให้เคลียร์ตลอดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนเข้าใจตรงกัน แล้วก็ฝึกอัลกอริทึมได้ตรงจุดประสงค์จริง ๆ
ค่ะ ข้อแรกเคลียร์เลย
ข้อ สอง คือการเสริมกระบวนการสะท้อนผลหรือ reflection ให้มันลึกซึ้งขึ้น คือแม้จะมีการสรุปตอนท้ายอยู่แล้ว แต่ควรจะมีช่วงเวลา แล้วก็อาจจะต้องมีคำถามนำที่มันเอ่อทรงพลังกว่านี้หน่อย เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเชื่อมโยงสิ่งที่ทำในเกม กับแนวคิดหลักได้จริง ๆ เช่น อาจจะถามว่า เอ๊ะการที่เราต้องวางแผนลำดับการเดินให้เป๊ะๆเนี่ย มันเหมือนกับการเรียงลำดับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่เราเรียนยังไงบ้าง
อือหือคำถามดีค่ะ
ถ้าเราสลับลำดับคำสั่งแค่ก้าวเดียว ผลในเกมมันเปลี่ยนไปเลยไหม มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสำคัญของลำดับขั้นตอนอะไรแบบนี้ครับคำถามพวกนี้จะช่วยให้เด็กได้คิดได้ตกผลึกความเข้าใจ แล้วก็เห็นความเชื่อมโยงระหว่าง coding กับประวัติศาสตร์จริง
เห็นภาพเลยค่ะทำให้การเรียนรู้มันลึกขึ้นไม่ใช่แค่เล่นเกมสนุกๆอย่างเดียว
ๆ ครับ แล้วก็ข้อ สาม คือการบริหารจัดการเวลา ตามแผนเนี่ยเขากำหนดไว้ สี่ นาทีสำหรับเกม แม้ว่าในวิดีโอเราอาจจะไม่เห็นเวลาชัดเจน แต่การคุมเวลาให้เป็นไปตามแผนก็สำคัญครับ เพื่อให้มีเวลาพอสำหรับทุกขั้นตอน ตั้งแต่การนำเข้าทำกิจกรรมหลัก ไปจนถึงการสรุปและสะท้อนผลที่มีความหมายด้วย
ค่ะ ชัดเจนทั้ง สาม ข้อเลยนำไปปรับใช้ได้จริงเลยค่ะ ทั้งเรื่องความชัดเจน การกระตุ้นให้คิดต่อยอด แล้วก็การคุมเวลา สรุปแล้วเมื่อพิจารณาทั้งหมดเนี่ยค่ะ การสอนครั้งนี้ได้คะแนนรวมเท่าไหร่คะจากเต็ม สิบ
ครับ โดยรวมแล้วต้องชื่นชมความตั้งใจ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณครูพัชทาชามาก ๆ นะครับ ที่กล้าลองทำอะไรแบบนี้ กิจกรรมออกมาน่าสนใจ นักเรียนดูสนุกสนาน และก็ได้ความรู้ประวัติศาสตร์ ค่อนข้างดีเลย แต่ก็มีจุดที่ต้องปรับปรุง อย่างที่บอกคือเรื่องความชัดเจนของคำสั่ง ที่มันส่งผลต่อการพัฒนาทักษะกระบวนการโดยตรง พอประเมินตามเกณฑ์ต่างๆ แล้ว คะแนนรวมที่ได้ก็คือ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ครับ
เจ็ดจุดห้า ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ดีเลยนะคะ สะท้อนว่ามีส่วนที่สำเร็จเยอะ แต่ก็ชี้ให้เห็นจุดที่พัฒนาต่อได้ การวิเคราะห์ครั้งนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า การบูรณาการเนี่ยเป็นแนวทางที่ดีมากๆ น่าส่งเสริม แต่ในขณะเดียวกันรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างความชัดเจนของเป้าหมายเนี่ยแหละค่ะ มันส่งผลกระทบได้เยอะมากๆ ต่อคุณภาพการเรียนรู้เลย
ถูกต้องครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะ ว่าเอ่อเวลาเราออกแบบหรือเราประเมินผลการเรียนรู้แบบบูรณาการแบบนี้ เราควรจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความสนุกสนาน การมีส่วนร่วมที่เราเห็นได้ชัดๆเนี่ยกับความเข้าใจในแก่นแนวคิดหลักของแต่ละวิชาที่มันอาจจะซ่อนอยู่ลึกลงไป เราจะวัดความสำเร็จที่แท้จริงของมันได้ยังไง
เป็นคำขานชวนคิดที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะสำหรับการออกแบบการเรียนรู้ในอนาคต ที่เราก็อยากได้ทั้งความรู้ ทักษะ แล้วก็ความรู้สึกที่ดีไปพร้อม ๆ กันเนอะสำหรับการเจาะลึกของเราในวันนี้ก็คงต้องพอเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ